ด้วยสภาพภูมิประเทศและภูมิอากาศที่แตกต่าง ความอุดมสมบูรณ์ทางทรัพยากรที่หลากหลาย ผสานกับภูมิปัญญาท้องถิ่นและวัฒนธรรม กลายเป็นความมหัศจรรย์เฉพาะตัวของแต่ละพื้นที่ นำมาสู่การผลิตสินค้าเกษตรอัตลักษณ์ และสามารถต่อยอดไปสู่การขึ้นทะเบียนสินค้า ที่ได้รับการรับรองสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ Geographical Indication หรือสินค้า GI กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้สนองนโยบายของรัฐบาล ตามแผนงานยุทธศาสตร์การเกษตรสร้างมูลค่า ส่งเสริมสินค้าเกษตรและผลิตภัณฑ์ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นให้เป็นที่รู้จัก มีช่องทางจำหน่ายทั้งในและต่างประเทศ โดยการบอกเล่าเรื่องราวคุณค่าของความแตกต่างหลากหลายในแต่ละพื้นที่ ภูมิปัญญาและคุณภาพสินค้าตามแหล่งผลิต ทำให้ราคาจำหน่ายเพิ่มสูงขึ้น ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้เข้มแข็งจากฐานราก ในปี 2566 กรมส่งเสริมสหกรณ์จึงได้จัดทำโครงการส่งเสริมและพัฒนาสินค้าเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่นในสถาบันเกษตรกร มีกลุ่มเป้าหมายเป็นสินค้า 4 ชนิด ได้แก่ ข้าว ผลไม้ หม่อนไหม และปศุสัตว์ ในสถาบันเกษตรกร 42 แห่ง ในเดือนตุลาคม 2565 ถึงกันยายน 2566 กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้ประสานความร่วมมือกับผู้มีประสบการณ์จากทุกภาคส่วน เข้ามาช่วยดำเนินกิจกรรมต่างๆ ตั้งแต่สนับสนุนให้สถาบันเกษตรกร วางแผนการผลิต การรวบรวม การแปรรูปสินค้าสู่ผลิตภัณฑ์ใหม่ การขอรับรองสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ เพื่อขยายฐานลูกค้า และสร้างมูลค่าสินค้าให้สูงขึ้น ส่งเสริมให้มีการพัฒนาออกแบบบรรจุภัณฑ์สวยงาม ดึงดูดผู้บริโภค จัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ อีกทั้งยังเชื่อมโยงเครือข่ายเพิ่มช่องทางการจำหน่ายทั้งออนไลน์และออฟไลน์ สร้างการรับรู้และเข้าถึงความต้องการของตลาด นำสินค้าและผลิตภัณฑ์เข้าร่วมงานแสดงและจำหน่ายสินค้า เช่นงาน GI Fresh to You เพื่อให้สมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรผู้เป็นต้นทางทางการผลิต ได้พัฒนาคุณภาพและมาตรฐานของสินค้าพื้นถิ่น ให้มีคุณภาพยอดเยี่ยม ปลอดภัย ใส่ใจผู้บริโภค จนได้รับการยอมรับขึ้นทะเบียนสินค้า GI เพิ่มขึ้น ยกระดับรายได้และคุณภาพชีวิตที่ดีของสมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรให้มีความมั่นคง สามารถต่อสู้ในระบบเศรษฐกิจแบบพึ่งพาตนเองได้ในระยะยาว หลังดำเนินโครงการสินค้าเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่นมีมูลค่าเพิ่มขึ้น สถาบันเกษตรกรผู้ผลิตรวบรวมแปรรูปสินค้าข้าว ผลไม้หม่อนไหมและปศุสัตว์ทั้งหมด 42 แห่ง สามารถสร้างช่องทางการตลาด สื่อประชาสัมพันธ์สินค้า GI และมีเครือข่ายเชื่อมโยงสินค้า รวมถึงมีช่องทางการจำหน่ายสินค้าเพิ่มมากขึ้น ดังนี้
จากที่เขาเคยทำนาขายข้าวก็คือให้เขาขายข้าวเป็นกิโลเป็นกรัมเราก็ไปเชื่อมโยงกับหน่วยงานต่างๆดึงมหาลัยต่างๆเข้ามาช่วยในงานวิจัยเราส่งเสริมให้สมาชิกไปแปรรูปเป็นสบู่เป็นแชมพูเป็นครีมนวดเป็นครีมถนอมผิว ต่างๆเหล่านี้เพื่อเพิ่มมูลค่าสบู่ก้อนหนึ่ง ขายก้อนละ50 บาทข้าวกิโลหนึ่งสามารถทำสบู่ได้400 ก้อน 400-500 ก้อนก็แสดงว่าเอา50คูณเข้าไปอย่างนี้ก็เป็นกิโลละ 20,000 กว่าบาทนี่สมาชิกสามารถลืมตาอ้าปากได้
ในการดำเนินการเรื่องของธุรกิจเรื่องของผลิตภัณฑ์เนี่ยมุ่งเน้นให้ สมาชิก ผู้ผลิตข้าวสังหยดนี่ เป็นนักตลาดเองขายออนไลน์ขายอะไรก็แล้วแต่ เขาจะได้ราคาที่สูงกว่าเขาขายข้าวเปลือกนะครับในส่วนหนึ่งก็กลุ่มเองก็ดำเนินการติดต่อประสานงานไปยังบริษัท ในตอนนี้เราก็ได้ดำเนินการทำ MOU กับบริษัทเดอะรองนะครับเดอะรองซึ่งผู้ผลิต กาแฟข้าวสังหยดรายแรกของประเทศนะ ก็ได้มาติดต่อที่กลุ่มและทำ MOU กันมาปีละ15 ตันนะครับในราคาที่สูงนะครับในราคาที่สูงเกษตรกรก็อยู่ได้
ปีนี้รู้สึกว่าดีรายได้ก็ดีขึ้นมากว่าปีแล้วกระต้นนี่ก็ได้5,000 กว่าบาทนะต้นเดียวนี่นะครับ เดี๋ยวนี้ต้นสวนนี่มีอยู่180ต้นขอมาดีนี่ปีนี้นะครับ
สหกรณ์เองได้เข้า มาซื้อส้มแขก ราคาส้มแขกตอนนั้นในตามหมู่บ้านในพ่อค้าซื้อกันอยู่โล 3-4 บาทนะครับส้มแขกสด แต่สหกรณ์มาซื้อที่ กิโลละ 10 บาท ส้มแห้งเมื่อก่อนกิโลละ 70 ถึง 100 ปีที่สหกรณ์เข้ามาซื้อนะครับกิโลสูงสุดขึ้นไปถึง 250 ซึ่งเป็นผลดีกับสมาชิกก็ได้มีรายได้เพิ่มขึ้นขอขอบคุณทางกรมส่งเสริมสหกรณ์และเจ้าหน้าที่ส่งเสริมทุกๆท่านที่มีส่วนร่วม มาส่งเสริม สนับสนุนให้ ได้แปรรูปได้มารับซื้อ ส้มแขกของสมาชิกทำให้ประชาชนทั่วไปและสมาชิกมีรายได้ในตรงนี้นะครับเพิ่มมากยิ่งขึ้น ก็ได้ไปชำระหนี้สิน
ปัจจุบันเรามีน้ำส้มแขกพร้อมดื่มมีกำลังผลิตอยู่ที่ 8,000 ถึง 10,000 ขวดต่อวันนะครับสามารถเพิ่มมูลค่าได้ประมาณ 250,000 ถึง 300,000 บาท สามารถสร้างรายได้กับพี่น้อง สมาชิกและก็เกษตรกรที่ มีสวนส้มแขกนะครับและอนาคตเนี่ยเราก็ จะพัฒนาผลิตภัณฑ์จากผลส้มแขกเนี่ยครับให้มีหลากหลายมากขึ้นเพื่อเพิ่มช่องทางในการตลาดให้เข้าถึงพี่น้องผู้บริโภคทั่วประเทศได้มากขึ้นนะครับ
กรมส่งเสริมสหกรณ์ยังคงมุ่งมั่นผลักดันให้สถาบันเกษตรกรมีความเข้มแข็งและเติบโตอย่างยั่งยืนใช้ประโยชน์จากต้นทุนทางความแตกต่างและความหลากหลายของทรัพยากรธรรมชาติวัฒนธรรมและภูมิปัญญาในแต่ละพื้นที่ดันจุดแข็งเป็นจุดขายนำผลิตผลเกษตรอัตลักษณ์เฉพาะถิ่นคุณภาพที่เราภูมิใจก้าวไปสู่ตลาดโลกได้อย่างเต็มภาคภูมิ